สวัสดีครับผม และนี่คือ Wyngwyn เหมือนเดิมครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมไป ดูกันว่าในกระเป๋าของผมนะครับผมว่าในเวลาที่ผมเรียกว่าไปทำงานข้างนอกไปทำงานร้านกาแฟ หรือว่าไปนั่งคิดนั่งหา inspiration หรือว่าไปนั่งตัดคลิปข้างนอกไปทำงานอะไรเงี้ยผมเอาอะไรไปบ้างนะครับผมตามนั้นนะครับผมหรือว่าง่ายๆก็คือนี่คือ what's in my bag นั่นเองนะครับผมไปเริ่มกันผมไม่เสียเวลา ลุย โอเคเอานี่ลงก่อนโอเคครับผมไปผมจะเริ่มแนะนำจากกระเป๋าที่ผมใช้ประจำก่อนนะครับนี่คือกระเป๋าที่ผมจะใช้ประจำนะครับผมใบนี้ก็คือรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดถ้าจำชื่อไม่ผิดนะเป็น Nike เอส บี นะครับผมแล้วก็จำชื่อรุ่นเต็มๆไม่ได้เป็นเรียกว่าเป็นใบที่ผมอยากได้มาตลอดแล้วก็ไปได้ที่อเมริกามานะครับผมใบนี้ครับจะเป็นใบที่ผมใช้เรียกว่าเวลาออกไปทำงานข้างนอกไปนั่งตัดต่อไปทำอะไรหลายๆอย่างข้างนอกผมจะใช้ใบนี้นะครับซึ่งจริงๆใบนี้ใช้เที่ยวด้วยนะแต่ว่ามันจะต้องผ่านการ adapt นิดนึงก็จะมีกระเป๋ามาตรงมาติดจะใช้เที่ยวต่างประเทศนะครับผมสำหรับทริปที่ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากโอเคเดี๋ยวเริ่มจากข้างนอกก่อนนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นกล้องนะครับผมจะเป็น Dji Osmo Pocket สอง ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องที่ติดกระเป๋าไว้เผื่อนึกอยากทำคอนเทนต์ก็จะด้วยใช้กล้องตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีขาตั้งนะครับซึ่งยืดออกเป็นไม้เซลฟี่หรือว่าจะเป็นขาตั้งที่พื้นแบบนี้ก็ได้นะครับผมตึ๊บ อีกฝั่งนึงนะครับผมจะเป็นขวดน้ำ นี่ขวดน้ำพลาสติกแบบพลาสติกเลยไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับขวดน้ำพลาสติกใสๆเลยนะครับเป็นเรียกว่าผมใช้แค่เติมน้ำออกจากบ้านไปแล้วก็ใช้กินน้ำแค่เวลามันแบบช่วงที่มันต้องการน้ำจริงๆนะประมาณนั้นทีนี้มาถึงซิปข้างบนตรงนี้จะมีซิปเล็กๆซ่อนอยู่นะครับข้างบนตรงนี้นะถ้าเปิดตรงนี้ออกมาปุ๊บตรงนี้จะเป็นฮึชกระเป๋าตังค์นะครับทึมกระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็ AirPods นั่นเองจะเป็นเหมือนแบบว่าของที่ผมใช้บ่อยๆนั่นเองนะครับแบบว่าผมสะพายเป้ปุ๊บผมก็เหวี่ยงมาผมก็หยิบแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับโอเคมาดูในกระเป๋ากันบ้าง นะครับเดี๋ยวเราเรียงนี่ก่อนกระเป๋าตังค์หูฟังกล้องขาตั้งกล้อง โอเคมาดูข้างในกระเป๋าตรงนี้ครับข้างในกระเป๋าตรงนี้ก็จะเป็นของที่ใช้ทำงานแล้วนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับอ่ะทีนี้ผมเป็นคนที่เรียกว่าชอบใช้ bag in bag อยู่แล้วฉะนั้นของส่วนมากมันจะค่อนข้างจะซ้อนๆกันอยู่ในกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้ก่อนกุญแจบ้านครับกุญแจบ้านแล้วก็กุญแจห้องห้องนี้นะครับซึ่งเป็นเหมือนแบบอีกส่วนหนึ่งของบ้านไม่ได้เชื่อมต่อกับบ้านแต่อย่างใดก็เป็นเหมือนบ้านเล็กๆอีกบ้านหนึ่งนะครับ ไป ก่อนที่จะไปกระเป๋าเล็กเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนี่ข้างในเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตรงที่เก็บแบตสำรองนะครับเป็น eLoop eLoop อี ยี่สิบเก้านะครับ สามหมื่น แอมป์นะครับก็ชาร์จได้กัน ไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียวเชียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกสายชาร์จนะครับก็นี่สายชาร์จ iPhone นะครับก็จะมีหมากับแมวติดอยู่นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสายชาร์จ iPad นะครับผมก็จะเป็นฉลามกับปลาวาฬอยู่นะครับผมก็นั่นแหละ โอเค จบละในส่วนของกระเป๋าที่มันเป็นกระเป๋าที่อยู่ในกระเป๋าหลักนะครับ ต่อไปมาดูกระเป๋าย่อยกันบ้างนะครับ ใบแรกคือใบนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกที แล้วก็ใบที่สองคือใบนี้ ใบนี้เป็นเหมือนใบหลักนะครับผมแต่มันจะเต็มไปด้วยอุปกรณ์ทำงานทั้งหลายแหละส่วนใบนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่กระเป๋านะครับผมจริงๆแล้วอันนี้คือสมุดสมุดโน้ตนะครับ ก็เป็นของมูจิเปิดมาปุ๊บ ก็จะเจอสมุดโน้ตแบบนี้ทเดมก็สามารถจะเปิดเขียนแล้วก็จดได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละผมก็ใช้ถือไปไหนมาไหนด้วยเวลาจะจดอะไรนะ แล้วก็ปุ๊บฝั่งนี้จะเป็นเหมือนกล่องดินสอนะครับ ก็แดมในนี้ก็จะมีปากกามากมาย โอเค ประมาณนี้ก็จะเป็นเรียกว่ากระเป๋าสมุดโน้ตแล้วกัน ผมก็จะเปิดกลางจด ผมใช้กับว่าเวลาผมตัดคลิปไปด้วยแล้วแบบอยากจะมีตรงไหนเติมลงไปหรือมีไอเดียคลิปมันไอเดียอะไรขึ้นมาได้ผมก็จะเขียนลงไปเลยนะครับก็แล้วก็เขียนพวก schedule ต่างๆที่ต้องทำด้วยนะโอเค มาสู่ใบนี้ครับใบนี้เป็นเรียกว่าเป็นใบหลักเป็นอุปกรณ์ในการทำ YouTube เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นกระเป๋า Gasser Luca ที่ได้รับสปอนมาเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วประมาณเดือนสามเดือนสี่ตอนที่อยู่อเมริกาเขาส่งมาให้นะครับก็เป็นสปอนเซอร์ที่เขาส่งมาให้นะครับก็มีใบใหญ่กับใบเล็กผมเอาใบเล็กมาใช้เก็บของเล็กๆจุกจิกนะครับส่วนใบใหญ่ก็จะใช้กับพวกเรียกว่าไงเวลาออกไปเที่ยวข้างนอก แต่ว่าใบเล็กจะมาใช้ประจำตรงนี้แทนอ่ะโอเค ข้างในนะครับก็จะเต็มไปด้วยอุปกรณ์มากมาย อาทิเช่น สายชาร์จ MacBook ครับ สายชาร์จ MacBook อยู่ในนี้นะครับกระเป๋าใบนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้ทำงานก็จะไม่เปิดออก แต่ถ้าสมมติว่าเป็นไอสายชาร์จ iPhone กับ iPad อย่างเงี้ยผมอาจจะแบบแบตหมดอะไรเงี้ยก็หยิบขึ้นมาชาร์จแบตสำรองก็เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปอ่า hard drive ครับ external hard drive แต่ ก็ไฟล์คลิปอยู่ในนี้ แบบเวลาผมไปทำงานข้างนอก แล้วตัดไฟล์นั้นเสร็จแล้วยังมีเวลาอยู่ก็จะไปตัดอีกไฟล์หนึ่งต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปเมาส์นะครับก็แน่นอนนะเราทำงานตัดต่อนะผมมองว่าเมาส์นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ งานเราตัดต่อฉะนั้นไม่มีเมาส์นี่ก็ค่อนข้างจะเครียดเลยทีเดียวเชียวนะ ต่อไป นี่คือตัว อะแดปเตอร์เอออะแดปเตอร์ เอส ดี card เข้านี่นะครับ ใช้ iPad ตัดต่อมันก็ต้องต่อเข้า iPad อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้พอใช้ Mac Mac มันมีทุกรูแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เว้นแต่ว่าจะเอารูปเข้า iPad อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถึงจะใช้ แต่ว่าก็มีติดกระเป๋าไว้นะครับ เพราะว่ามันก็ยังมีประโยชน์ในการใช้ ยู เอส บี อันนี้กับ Mac เพราะ Mac ไม่มีรู ยู เอส บี นะจ๊ะ อ่ะเป๋าย่อยหมดแล้ว นะครับ ต่อไป ใบนี้บ้างนะครับ ตอนนี้ในนี้มันหมดแล้วครับ แต่ว่ามันจะเหลือช่องอีกช่องหนึ่งที่เป็นเหมือนช่องชึบช่องเก็บพวก Mac หรือว่าอุปกรณ์แบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหละในนี้นะครับจะมีสัมภาระดังต่อไปนี้ อย่างแรกนะครับผมก็คือสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ เราที่หมายถึงนี่คือผมนั่นเองนะครับ ก็คือ iPad นะครับแสดง นี่คือ iPad นะ ก็จะถูกเก็บอยู่ช่องข้างหลังนะครับ เป็น iPad แบบนี้ เป็น iPad Pro นะครับ เป็น iPad Pro ปีอะไรวะ สองพัน น่าจะ สองพันยี่สิบ ถ้าผมจำไม่ผิด เออ เป็น iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ ไม่ได้เป็นชิป เอ็ม วัน แต่อย่างใดนะจ๊ะ เป็น iPad Pro หน้าแนวนะครับ ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์ทำงานหลักของเรานั่นเองนะ ไอ iPad เมื่อกี้อดีตอุปกรณ์ทำงานหลัก ตอนนี้เราไม่ได้ใช้ iPad ตัดต่อแล้วใช่ป่ะ เราเราขยับมาเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้ว และนี่คืออุปกรณ์ตัดต่อหลักของเราในปัจจุบันนะครับผม นั่นก็คือ MacBook นั่นเองนะครับแต่ได้ นี่คือ MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับผม สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็เป็นตัวที่เราเราที่ว่านี่คือผมนั่นเองนะ ใช้ในการตัดต่อหลักนะครับผมก็นั่นแหละ ก็เวลาไปข้างนอกก็จะต้องมี MacBook ด้วยแน่นอนนะครับผมงั้นเราไปทำงานเราก็ไม่ได้งานนะครับ ก็จะใช้พิมพ์ใช้ทำงานใช้ทำทุกอย่างเลยนะครับ เจ้าน้อง MacBook ตัวนี้ MacBook ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อปีที่แล้วนะครับผมก็ใครที่ได้เห็นคลิปก็ตามนั้นแหละครับ ก็ซื้อช่วงที่เขาแถม AirPods นั่นแหละครับ แต่ AirPods ก็ตัวนั้นให้คุณแม่ไปแล้วนะครับ นี่ AirPods ตั้งแต่ iPad นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมนี่ก็คือของที่ผมเรียกว่ามีติดตัวเวลาออกไปทำงานนะครับผมนี่ก็จะเป็นของที่มีแน่นอน ซึ่งต้องบอกว่าการจัดแต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกันคือถ้าผมออกไปทำงานที่แบบโอเคไปนั่งตัดต่อผมไปหาไอเดียอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีของประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบผมออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าใบนี้ก็จะมีใบแบบเรียกว่าเป็นกระเป๋าใบเล็กๆเหน็บเข้าไปเพิ่มสอดเข้าไปเพิ่มเพื่อให้เข้ากับสิ่งที่เรากำลังจะไปทำนะครับผมอาจจะมีกล้องโพลารอยด์อาจจะมีกล้องใหญ่ตัวนี้นะครับที่มีที่ติดเกี่ยวเข้าไปนะครับสำหรับการออกไปเที่ยวเดี๋ยวเราไปเที่ยวเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปที่แบบว่าเปิดกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าสำหรับเที่ยวให้ดูจะได้เห็นกันว่าเฮ้ยใช้งานจริงมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิป What is in my bag หรือว่าเปิดกระเป๋าในกระเป๋าผมมีอะไรบ้างไปทำงานก็ จบเป็นเท่านี้ครับเจอกันใหม่ตอนหน้าคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ